สวัสดีครับ วันนี้พามาชมผลงาน The Sun อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เกิดจากแม่ลูกผสมชาโลเล่นะครับ ให้เพื่อนๆดูความแตกต่างระหว่างตัวนี้กับ ตัวที่เกิดจากแม่ลูกผสมบราห์มันนะครับ ตัวนี้จะ มีความเหมือนชาโลเล่นะครับ มากกว่าตัวที่แล้วนะครับ ดูใบหน้าของเขาก็จะสั้นๆนะครับ นี่ครับเพศเมียนะครับ ลูก The Sun ครับ แข้งขาก็ใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้เกิดได้ประมาณ4วันแล้วครับ เกิดได้4วันแล้ว สะดือเป็นแผลนิดหน่อยครับ ใส่ยาให้เรียบร้อย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกที่เราพัฒนานะครับ จากแม่วัวที่เรามีนะครับ ทำประวัติ เราจะได้ทำประวัติ ให้ชัดเจนนะครับ วันเกิด พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมแม่ของเขานะครับ แม่ของเขาคือตัวนี้นะครับ ลูกผสมชาโลเล่ ครับ คลอดใกล้ๆกันนะครับ เราก็เลยไว้คอกเดียวกัน มันก็ไม่ทำอะไรกันนะครับ ก็อยู่ด้วยกันได้ปกติ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิป The Sun คลิปลูก The Sun กับแม่พันธุ์ลูกผสมชาโลเล่นะครับ ก็พามาชมเพียงเท่านี้นะครับ ฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ